ใครที่นี้คะที่มีปัญหาว่าเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยมันไม่เพียงพอในชีวิตเลย หลายคนค่ะแอนเชื่อว่าอยากจะทำงานทุกอย่างที่เข้ามา เพราะว่าเป้าหมายของคุณเนี่ยมันชัดเจน แต่คุณรู้ไหมคะว่า คุณไม่สามารถจะทำทุกอย่างในหนึ่งวันได้เสร็จค่ะ มันเป็นเพราะอะไรเหรอคะ เพราะว่าหลายอย่างที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานนอก หรืองานที่ใครก็ไม่รู้โยนมาให้คุณระหว่างวัน มันรบกวนเวลาของคุณ ดังนั้นคุณจะทำยังไงคะ แอนเป็นคนหนึ่งค่ะที่ทำงานประจำเลิกงานก็ยังไปทำงานเสริม ตกเย็นก็ยังต้องหางานออนไลน์ทำแล้วก็มีการเรียนแทบจะทุกวันค่ะ ดังนั้นถ้าหากเราทำทุกอย่างบ้าตายค่ะ ไม่มีใครทำได้แน่นอน แอนเลยมีเคล็ดลับอยากจะมาบอกทุกคนค่ะว่า ถ้าเกิดใครอยากจะสามารถจัดสรรเวลาให้สำเร็จได้ ให้ลองซอยงานใหญ่ ๆ ให้เล็กลงค่ะ แล้วก็เลือกทำงานที่สำคัญ โดยใช้กฎ ยี่สิบ แปดสิบ นะคะ โดย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่คุณเห็นว่าสำคัญ รีบทำให้เสร็จก่อนในวันนั้นค่ะ แล้วถ้าคุณมีเวลาว่างคุณค่อยทำงานส่วนที่เหลือนะคะ รับรองว่าในแต่ละวันของคุณก็จะสามารถสำเร็จลุล่วงไปได้อย่างง่ายดาย และใครคะ ทุกคนในวันนี้อยากจะให้งานสำเร็จ แล้วมีเคล็ดลับด้วยวิธีการจัดการเวลาแบบอื่นบ้าง ให้คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าแอนจะมาบอกเคล็ดลับอื่นๆอีกค่ะว่าแอนจัดสรรเวลายังไงค่ะ